ครับ ผมเคยเอาเรื่องนี้นะ เสียงที่ผมได้ยินนะฮะ คือเหมือนจะมีการแยก คือเหมือนจะมีการแยกว่า ครับ คือเหมือนจะมีการแยกนะฮะ เหมือนจะมีการแยกว่า เอ๊ะ เสียงที่ผมได้ยินเนี่ย มันตรงกับเสียงอะไรนะครับ มันก็มีหลากหลายรูปแบบ แล้วเขาก็บอกว่า พอผมไปถามทางปราบปรามยาเสพติดเนี่ย พอผมไปถามทางปราบปรามยาเสพติดเนี่ย เขาก็เช็คข้อมูลให้นะฮะ เขาบอกว่าเคยไปมีเรื่องกับใครหรือเปล่า ผมบอกผมไม่เคยมีนะฮะ เขาบอกว่าเขาก็มีเหมือนกัน เป็นโปรแกรมในการติดตามตัวนะฮะ เป็นโปรแกรมในการติดตามตัว การสืบผู้ต้องหาหรือบุคคลที่เรานั้นต้องการนะครับ แต่ว่าจะต้องใช้สายลับที่ต้องใช้ความระมัดระวังนะ ต้องใช้สายลับที่จะต้องใช้ความระมัดระวัง เมื่อเราจะไปประชิดตัวเนี่ย หากกลุ่มที่เราที่จะไปประชิดตัวเขาเนี่ย เพื่อทำการบล็อกในการสืบเนี่ย เขารู้ตัว สายลับของเราเนี่ย เขาบอกว่าสายลับของเราเนี่ยอาจจะเป็นอันตรายถึงชีวิต หรืออาจจะถูกสั่งเก็บได้ ไอ้ส่วนที่ว่าออกเนี่ย ใช่ส่วนเป็นโปรแกรมส่วนเหมือนกับว่า เราต้องการผู้ต้องหาที่มีหมายจับคดีนี้คดีนี้ แล้วมันมีโปรแกรมออกจากตัวหรือเปล่า คล้ายโปรแกรมออกจากตัวผมเนี่ยไปประชิดตัว เมื่อเหมือนโปรแกรมในตัวผมเนี่ยเข้าไปในตัวของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติด มันจะเป็นส่วนใดส่วนหนึ่งในตัวผมเนี่ย เหมือนทำการออกเป็นส่วนครับ เป็นส่วนที่ออกจากตัวผมเนี่ยไปทำการบล็อกกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดที่เป็นกลุ่มค้ายาเสพติดให้กับตำรวจอีกชุดหนึ่ง อย่างนี้นะฮะ หลังจากนั้นบางทีก็ออกจากดวงตา ออกจากดวงตาผมเนี่ยเข้าไปในดวงตาของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดที่มีการค้ายาให้กันตำรวจ เหมือนเป็นการส่องดูผ่านดวงตา เหมือนส่องดูติดตามตัวหรือเปล่าครับ พอดีว่าผมไปถามทางทหาร ทหารเขาก็ตอบอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งมันก็ตรง พอผมเอาเรื่องนี้ เรื่องภาพในตาที่เห็นพระองค์ท่าน ทางสื่อสารเขาก็บอกว่าเป็นพระองค์ท่านจริง แสดงว่าเราขึ้นไปได้ที่จะต้องรายงานการทำงานต่อพระองค์ท่านภายในนะ เป็นตัวภายในหรือเปล่า ทางสื่อสารก็ตอบ ก็ตอบตรง พอผมไปถามอีกหน่วยหนึ่งเนี่ยเขาก็ตอบตรงในสิ่งที่ผมพูด ผมก็เลยไม่รู้มันคืออะไร ใช้โปรแกรมส่วนแต่ละส่วน เหมือนการเอาคนอื่นไปแอบอ้าง เพื่อแสวงหาผลงานหรือเปล่านะ เหมือนส่วนออกจากตัวเข้าประชิดคน